จับตาดูต่อไป อย่าให้มันลอดสายตาไปได้ ไปแยกย้ายกันไป
เป็นอย่างที่คิด มันเปิดประตูทางทิศใต้เพื่อล่อให้เราออกมา โชคดีแท้ๆที่ท่านเจ้าเมืองไหวตัวทัน
เช่นนั้น เราก็ควรรีบเตรียมตัวกันเถอะครับ
ช้าก่อน เราคิดว่ามันน่าจะเป็นกับดักของพวกไอเด็ด
กับดัก
ใช่ เรามีลางสังหรณ์ว่า มันจงใจเปิดประตูเพื่อจะล่อจับพวกเรา
แต่ถ้ามันไม่ใช่กับดัก พวกเราอาจจะเสียโอกาสในการหลบหนีเลยนะขอรับ
ไม่หรอก กระผมว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราด้วยซ้ำนะขอรับ เพราะว่าถ้าหากเป็นกับดักจริงๆพวกทหารก็ต้องจับตามองที่ประตูนั้น ส่วนประตูทางอื่น จะหละหลวมขอรับ
ถ้าเช่นนั้น เราก็ต้องหนีออกทางประตูทิศตะวันตก
แต่ประตูทิศตะวันตกไม่มีผู้คนสัญจรผ่านนะขอรับ มันมีไว้สำหรับขนศพเท่านั้น
ใช่ เราต้องปลอมเป็นศพ
อืม ป่านเนี้ยพวกพี่สิงห์อ่ะคงถึงทิศตะวันตกแล้ว สาธุขอให้พวกพ่อสิงห์อยู่รอดปลอดภัยด้วยเถิด เองก็สาธุด้วยสิ สาธุ
ใกล้จะถึงแล้วครับ
หยุด พวกเองเป็นใคร
พวกฉันเป็นสัปเหร่อจ้ะ เพิ่งไปขนศพมา
สับเปลือ พวกเองเป็นสัปเหร่อมาจากวัดไหนหรือ ไม่เห็นคุณหน้าเลย
ฉันเพิ่งมาทำจ้ะ
เฮ้ยไปเปิด
นั่นท่านจะทำอะไรน่ะ
ข้าก็จะตรวจดูนะสิ มันเป็นคำสั่ง
จำเป็นต้องตรวจด้วยหรือ สภาพศพพวกเนี้ยแทบดูไม่ได้เลยนะ
ข้าเห็นศพมันนับไม่ถ้วน ข้าไม่กลัวหรอก เปิด
เฮ้ย เขาว่า ศพที่ตายด้วยโรคห่าเนี่ย ถ้าพวกเองติดขึ้นมา ข้าไม่รับผิดชอบนะเว้ย
ข้าไม่สน เปิด เร็ว เฮ้ย ศพมันขยับได้ด้วยหรือ
พระทูลราชาครับ เรารีบไปก่อนเถอะครับก่อนทหารทั้งเมืองจะแห่มาที่นี่ ไปเร็วเร็วเร็ว
ธนูไฟ
มีสัญญาณจากประตูทางทิศตะวันตก หรือว่ามันจะหนีไปทางนั้นขอรับ
สั่งทหารทุกคน ออกตามล่าพวกมันป่าเดี๋ยวนี้ไป
ครับ
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์เพื่อมาพิชิตใจ